หนูว่าพี่น้อยฟังนะหนูพี่น้อยเข้าวัดวันอาทิตย์เราเข้ายามเราว่าง
เปิดราคาเปิดราคา
เราไม่ว่างเราก็ทำมาหากินเนาะเมืองนอกเลยเนาะ
อืม
เมืองนอกมันต้องทำงาน
ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด
เฮ็ดออกหรือยังยายจี
โอ้ยผมก็ไม่มี
เห็นเขาไปเก็บเฮ็ดคันยุวัน
อืมออกไปจังวะ
ฝนยังไม่ลงยังไม่ออก
มันออกเร็วกว่านั้นเหรอ
ดังเนาะพอเนาะ
ก็เห็น
เอานี่ก่อนเด้อ
ติดตามที่เป็นกระเทยที่เป็นยูทูบที่แกชอบลงไอ้นั่นอ่ะ
เทปเก่าไหมอ่ะ
ไม่ใช่อันเก่านี้
อ้าวเหรอ
จะใช้คำว่ายูทูบ
อืม เพราะฝนมันยังไม่ตกเลยอุ๊
อ้าวเหรอ
อืมคันอยู่อ่ะนะดังนะ
มันต้องได้น้ำนะ
อืม
มันต้องอันเก่าแล้วเนาะ
อืม
มันยังไม่ออกแล้วมันตอนนี้
อืม
โรแบร์มันยังไม่สุกเลยเดือนหน้านู่นน่ะ
วันนี้ไลฟ์สดทั้งวันเลยค่ะทีวีค่ะ
อืมมันให้วัวแบนมาก่อน
มันสุกเดือนหน้านะโรแบร์
อู้อันนี้ของน้าก็มีไอ้ hotspot เหรอ ถ้าใครอิ่มแล้วก็เอาไว้ให้กินด้วยนะ
โอ้ยมากินเถอะแม่เอ้ย
เอาเหมือนเดิม
ค่อยเล่นทีหลังก็ได้ดอก
เหมือนเดิม
กินก่อน กินก่อนแล้วค่อยเล่น
เอา เขาก็เปิดกินแหละเนาะใครโอ้ยมาแล้วสามคนสวัสดีค่ะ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 
นะรีบรีบรีบเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ
เออ
รีบค่ะรีบค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนใจค่ะโอ้ย
แล้วจะเอารุ่นไหนเนี่ยเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อันมาแบบสดๆนะคะวันนี้มาแบบสดๆนะคะทุกคนมาแบบสดๆนะ
เหนื่อยเหนื่อยทั้งชีวิตคนแก่ทุกวันนี้
หืม
เหนื่อยที่ชีวิตคนแก่ทุกวันนี้
เรือไก่เรือไก่
มันคนแก่เอาใจยากทุกวันนี้
โอ้ไม่เข้าหรือ hotspot นะ หมุนหมุนหมุนเลยเนาะ ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรว่ะ เอายัดเสื้อคือเก่า ใครมาบ้างเอ่
ถ้ามันเป็นปลายเดือนมันจะเป็นแบบนั้นแหละเน็ตมันจะค่อยมันจะดึงไป
ย ใครมาบ้างเอ่ย
ปลายเดือน
วันนี้หน้าสดนะคะหน้าสดค่ะหน้าสดค่ะ
บางทีมันก็ช้าเหมือนชาวบ้านกันนะบางทีหมุนติ้วติ้วติ้ว
มี Yupin โชว์กุ้งเขาโชว์กุ้งโชว์กุ้ง
หน้าสดนะคะ กุ้งเหรอกุ้งเหรอสวัสดี
กุ้งใหญ่
กุ้ง
ค่
อย่างละ
กุ้งสุราษฎร์
ะ
อืม
เร็วโชว์กุ้งเร็วโชว์กุ้งเร็ว
ยาย Yupin นะคะ
ตัวใหญ่ทีนี้เนี่ยขนาดน้อยก็ยังใหญ่
หัวก็ไม่ได้สระค่ะหัวก็ไม่ได้สระ
ซื้อที่ไหน
ร้อยอักปุด 165
อาพูดนะ
ฮะ
เกะละนั่นน่ะเนี่ยร้านใหญ่ร้านส่ง
มันบอก
วันนี้
มันลด
เนี่ย
109คน
เออเออ
ปกติมันจะ 230
เออมาลดเมื่อไหร่
มันเหลือ169หรือ 159 นี่แหละ
อ๋อปกติมันต้อง 200กว่า
230
เออ
อืม
ใจนี่อุกินร้านจีนแหละสอง
แล้วไปซื้อเมื่อไหร่นี่ซื้อเมื่อไหร่
มาซื้อมาเช้านี่
ซื้อไม่ใช่นี่มันยังมีหลายปะ
ไปเห็นก็เลย โอ้ยหลายอยู่
เออ ไม่ไซส์ใหญ่เลยแต่นี่ปกติมัน200กว่าแล้วเด้อืม
230
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดมาเนาะโอ้ทักทายทักทายข่อยบ่มีอันนี้ใส่แล้วหมุนหมุนแล้วบัดนี้
อืมเน็ตไม่มีอ่ะ
สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษค่ะ
สามชั้นโลละ 60แล้ว
เราปาร์ตี้กันนะคะปาร์ตี้กันค่ะ
อืม
ปาร์ตี้กัน
มันลด 25%
อืม
เนี่ย สามชั้น
สามชั้นโลเท่าไหร่
60
อ้าวก็ถูกเลย
อ่ะทุกคนทุกคนดูก่อนดูก่อน
มันต้องไปร้านที่แบบขายส่งอ่ะ
ก็ไปร้านนู่นเลยเด็กโอ้ก็ไปซื้อนู่นเลยเด็ก อ๋ออันเนี้ย
อุ้ย
ตกเรือโลละ60
อืม
โลละ
ถูกนะ
65หรืออะไรร้อย
ที่ไหน
โลละ60
เออมันก็ถูก
มันตกตอนแรกมันโลละประมาณ80ทีนี้มันลด
ที่ไหน
อืม
25%มันก็เหลือ60
อ่า
สวัสดีค่ะมาปาร์ตี้ด้วยกันนะคะทุกคน
ซื้อที่ไหน นี่แหละวันที่
อัพพูดนั่นแหละ
พูดที่ว่าร้านส่งนะ
สวยว่ะ
อ่าไอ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 อะไรนะ
อืม
ปาร์ตี้ค่ะปาร์ตี้
ร้านส่งอะ
สนับก๊อตนั่นแหละ
อ๋อสนับก๊อต
ร้านส่งนะคะ
อืม
ดังนั้นก็เราก็ต้องมีบัตรโอปอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องแบบว่าประมาณเป็นเดือนเป็นปีน่ะปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะปี
นี่ มี
ใส่แก้วน้ำพี่ไปไหน
พี่ปอแกก็มี
นี่ก็ไปซื้อได้โอโปทั่ว
พี่ปอแกก็มี
มีบัตรมี
อืม
ข้าวเขาก็ถูก
ข้าวก็ถูกข้าวกินดีนะ
ฮักเจ้าหมดใจ
ข้าวข้าวก็ถูกอ่ะ
ข้าว
ฮักเจ้าหมดใจสวัสดีค่ะวันนี้กินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ
ยังถูกข้าวกินดีตอนแรกค่อยไม่กล้าซื้อยายพินบอกซื้อค่อยกินเอ้ามันก็
มันได้
เห็น
เออ
กินดี
พี่ Yupin ไหมคะ
ข้าวน่ะมันถูกกว่าร้านจีนร้าน
เดี๋ยวก็จะเอา
ถูกกว่าเยอะ
จีน ร้านจีนเป็น
แก้วไวน์มาให้
500 แล้ว
200 กว่าแล้วล่ะ
เออ200กว่านะบาทไปซื้อนั่นแหละ
วันนี้มีแต่สาวๆค่ะ
กินดีแล้วแหละ
อืม
กินนี้แหละ
ไอของไอ้อู้ซื้อกาอะไร
เอาสาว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 ๆสวัสดีค่ะ
กาอะไรที่นะบะนะพินกาตาดอกบัวนะข้าวที่เราซื้อที่อาพูดอ่ะ
ฮะ อ๋อ
ตาดอกบัว
น้าบ่ายซื้อน้าบ่ายซื้อกานั่นกาอะไร อะไรก็เรียกกา
เอ้ยเพื่อนสาว
ชดา
รัชดา
เพื่อนสาวอันวันหยุดค่ะอันเขาก็เลยเอิ้นน้องเขาก็เลยเอิ้นมากินข้าวเห็นเฮาบ่ ยายนัดสวัสดีค่ะ ฮักจนหมดใจว่าซั่นแม่นผู้ใดน้อ บัดนี้คือสิมาฮักผู้ใดคือสิมาไห้จังซี่อย่าไห้มามามากินข้าวนำกันค่ะ
ไม่ได้กินดอกเข่าอันนี้น่ะ
อย่าร้องไห
ไม่เคยได้กินข้าว
้
ไม่ได้กิน
น้องบางออนน้องบางออนสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไหน
รู้เขาเอาที่รูด
มากินข้าวกับไอ้ ยาย Yupin นะคะ ยายนะคะยายค่ะยาย ยายยังไม่แก่นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะแม่ Yupin สวัสดีค่ะโอ้ยให้แต่น้องบางออนผู้เดียวเลยค่ะมาเมนี่
บัวก็เข่า
ยายไม่เป็นไร <laughs> น้องบางออนเพื่อนนัดก็สวัสดีนะคะ ข่อยบ่ได้อันหวีหัวเด้อเถ่าเด้อ
นะ
ฮักเจ้าหมดใจ สุดท้ายอ้ายก็เจ็บบ่ใช่แม่นไผเนาะบัดนี้เอาปากกามาเขียนไว้ดูสินำไปยองฮอดเฮียนดูบัดนี้
มึงมานะ
อ้าว
อ้ายนำไปหยองฮอดเฮียนได้ไหมนี่ อ้าวป้อนยายหน่อยป้อนยายหน่อยคุณเราคุณ
เอาหัวปลาเนี่ยป้อนยายเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ก็คืออาบัดดีน้องโอปอคนสวยอ่ะเดี๋ยวทีละคน
รู้ ว่อน
อันนี้คือน้องโอปอคนสวยของเรานะคะ ถัดมาก็เป็นแม่อูน้องอูค่ะแม่ครัวค่ะ ประจำกลุ่ม อันนี้ก็เพื่อนบายค่ะ เพื่อนบายเศรษฐีค่ะเลี้ยงเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูง
โอ้สาธุสาธ
อันนี้น้อุงจีค่ะกำลังจะรวยเร็วนี้ค่ะพูดแล้วค่ะ
เมาค่ะสายเมา
<laughs>
เมาเมา
อันนี้คุณพี่ Yupin หัวโจกค่ะ หัวโจกไม่ทำอะไรเลยค่ะ มีแต่คนป้อนค่ะ อันนี้หัวโจก น้องบางออนน้องออนอย่าหัวเราะยายเด้อ วันนี้ขึ้นเวทีทั้งบันดาราพี่หมอ
พี่พักไปไหนชอบผักคุกมั่งน่ารักมากเลย
น้องบางออนบอกว่าพี่หมอ
ตุมุตมิมาก
อันพี่หมอตี
มันจันน้อยดิ
โอ้กินปลูกกินเองเนี่ยมันอร่อยนะ
เดี๋ยวนะคะ
น้อยอร่อยเนาะ
นะเออมันอร่อยมันก็เก็บสดๆอร่อย
อืม แล้วมันกรอบอ่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอปากกาไปเขียนก่อนค่ะ
คัดมา 2 วันแล้วนี่คัดแต่วันก่อน
อืม
อืม
แล้วก็ใส่ถุงแยกก็
โอ้ ยกล้องจะหลุดกล้องจะหลุด มีแต่สาวๆเด้อวันนี้มีแต่สาวๆเด้อ
มีคำโปมสาว
หืม
กินคำโปม
สาว สาวเหลือน้อยแล้ว
สาวเรือน้อยสาวเรือน้อย
สาวเหลือน้อยนี่มันก็จะมันจะหนีไป
ตอนนั้นอะ
เหลือน้อยแล้ว
อย่าไปนั่งแถวน้องโอปออ่ะ
ขอนั่งนะ
เอานั่ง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 
อย่ามาอยู่ไกลกล้องอ่ะ
บายบายกินสิหนูจะเอาแค่หนัง
นั่งแล้วมันจะใกล้มันจะใกล้กล้องพี่ไหมอ่ะ
แล้ว พอกินอารมณ์มาม่าก็นะ
มาเยอะมาเยอะมาเอาสิห
กินแล้วกินเยอะจำแบ่ง
นูลอกให้ ไม่
อุ๊สลับโอปอก็ได้
ช้างหนูลอกให้
อืม
ให้แกนั่งกล้องแก
ชอบ
อืม
กรุณาอย่ากินหมดนะคะไว้ให้ลูกพี่กินหน่อย
อู้นั่งนี่ก็ได้แก
ไม่ไม่ไม่ฉันลอกแต่หนังอ่ะ
แก ตั้งของแก้ว
อย่าเพิ่งกินหมดนะคะ
จะไปหันมะม่วงมะม่วงมะม่วง
เดี๋ยวจะหันกล้องไปทางนู้นค่ะอายค่ะ เพื่อนนัดเอ้ย
ใครก็จะรอไหวเนาะต้องอยู่มา
หืม
เหมือนเดิม
กินค่ะกิน
ผลไม้ก่อน
อืม
กินค่ะกินสวัสดีค่ะแม่
กินมะม่วงมะม่วง
Yupin สวัสดีค่ะ น้องบางออนคนสวย วันนี้แม่ Yupin ก็มากินข้าวบ้านเพื่อนค่ะมาเด้อมากินน้ำกันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้อะไรนะห่อมาจากบ้านเหรอ
ฮักเจ้าหมดใจ สุดท้ายอ้ายก็เจ็บบัสันบ่ต้องเจ็บดอกค่ะเดี๋ยวสิปลอบใจ
ถ้ามีนี่ด้วยนะ มีกระดาษมีอะไร
เอาไปยังไงก็ต้องโจดไง
ขอบคุณและยินดีต้อนรับนะค
โต๊ะอะไร
โจดใครเข้ามาใหม่
ะ กันบ่หันกล้องนี่ข่อยก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยให้ข่อยหันกล้องเนี่ยเถอะ
ได้ของต่อไป อืม แต่ว่าคนได้เป็นลูกค้ากันไง
ฮะ
ได้ หลายหลายใหม่เข้ามาก็โจดไว้ได้เป็นลูกค้าลูกที่โตกันได้ไง
เอ้าอันนี้มันโซเชียลมีเดียนะคะ
แต่นั่นแหละดิเขาจะได้เป็นเพื่อนกันก็คนจะได้เข้ามาเรื่อย
กินเถอะพี่เป็นถึงบายพี่บายอ่ะ เดี๋ยวสมัยน่าจะได้แดง
หน้าพี่ก็สวยอยู่แล้ว
อืม จ้า
ฮักเจ้าหัวใจ
อืม แกจบปริญญาตรีอยู่เด้
บอกว่ามาเที่ยวหลอกกันเด้อว่าไง คำพูดพูดไงก็ได้แต่ให้มันจริงใจหน่อย
จะหลอกไม่หลอกไม่ต้องบอกเขาหรอกอยู่ที่ตัวเอง เออ
ไม่พูดถึงว่าที่เขาความเขาพูดมานะนะ
ฮักเจ้าหมดใจ
ช่วงนี้ช่วงโดนหลอกเถอะ
เออ
สุดท้ายไอ้ายก็เจ็บแม่นผู้ใดน้อนี่
เออนั่นน่ะ พูดไงหรอก
สุดท้ายไอ้ายก็เจ็บว่าซั่น
คำพูด
เพื่อนนัดสวัสดีค่ะ เพื่อนนัดมาโซเล่ด้วยกันเด้อ มื้อนี้ขึ้นสองรอบเลยนะยังบ่ทันได้ไปหาหมู่ได้อันเพียนนัดข่อยบ่ทันได้ไปหาหมู่ได้มื้อนี้ ขึ้นข่อยโอ้ยข่อยของขึ้นมื้อนี้เพียนนัดได้ข่อยของขึ้น วันนี้ของขึ้นทั้งวันเลยค่ะ เพียนนัด เพียนนัดอยู่ประเทศใดก็
เข้าใจคำว่าของขึ้น
เสียงดังอะไรอย่างนั้นเรื่องไหนก็ไม่เข้าใจ
อ๋อเสียงเพลงตัวนี้
เออแต่เสียงเพลง
มันไม่รอดแล้วเนี่ยเสียงเพลงเข้า
พูดดีด้วยนะ
อันได้ยินเสียงเพลงบ่โนค่ะ เพื่อนนัดเดี๋ยวฉันจะดื่มให้เธอสักแก้วนะอ้าวที่รักฉันก็มา
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะจุ๊บจุ๊บนะคะวันนี้พี่ Yupin จะชนแก้วด้วย
อืม
<laughs> หวานไหมหวานไหม
โอ้ย
อีหลีได้นี่
อืม
เราแอบรักเขามาปลอบใจคนเจ็บครับบสันบ่ต้องดอกค่ะโอ้ยจะพูดได้เจ็บเนาะ
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องกระทอมของพี่ Yupin
ต้องให้จีสักอัน จีจะได้ไม่พูด
<laughs> มาเด้อมากินข้าวน้ำพี่ยุพิน
แล้วจีไล่สักอัน
เออกูไม่ทำหรอกเงินกูเยอะ มันเหมือนขอทานไอ้โต
มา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 พี่จะป้อนมาเร็วๆมาพี่จะป้อนเร็ว อ้าวอยู่นี่มีแต่สาวโสดเด้อค่ะผู้ใดผู้ใครรู้ตัวว่าเป็นคนโสดก็ให้มาที่นี่นะคะอันนี้ห้องคนโสดโดยตรง สวัสดีค่ะ
ปวดหัว
ปิดให้หน่อยปิดให้หน่อยเสียงเพลงเข้ารีบปิดเลยรีบปิด
อย่างเพลงตอนไหนเนาะเนี่ยเนาะ
รีบปิด
ยากไม่เกี่ยวได้ยิน
ไหนหูฉันได้ยิน
นี่มันมาจากทีวี
สวัสดีค่ะแม่นผู้ใดได้นอค่ะ
ทีวีปิดแล้ว แล้วปลาทูมันเล่นเกมไหมอ่ะ
มื้อนี้คืนเบิดมื้อบ่ทันได้ไปบ้านผู้ใดคือเด้อค่ะวันนี้พี่ของขึ้นวันนี้พี่มีกำลังใจวันนี้นะพี่มีกำลังใจมื้อนี้นะเต็มร้อยเลยค่ะ เต็มร้อย เต็มร้อยนะคะเดี๋ยวนะคะทุกคน <laughs>
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
วันนี้ เติมน้ำมันนิดหน่อยนะคะเติมน้ำมันนิดหน่อย
มันจะได้หล่อลื่น
มันจะได้หล่อเลื่อนเส้นโอ้ยสูบอกก็ได้
เอามันเจ็บคอเจ็บคอคอคอมันแห้งคอมันแห้ง
อืม ปิดค่ะปิดปิดค่ะปิด
อันพี่ไม้ มีตังค์แรกไหม หนูจะกลับบ้านด้วย
จะรีบกลับไปไหนก็กลับพร้อมกันอย่าก็
ไอ้ขวดวอดก้าค่อยไปไหนเนี่ย
อืม
กลับมั่ง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ขวดวอดก้าที่ไปไหนอู้
ที่ไหนไม่รู้
วอดก้าบังไว้นี่มั้ง เดี๋ยวค่อยไปจะรีบไปไหนนานๆ
น้องกระท่อมก็สวัสดีพี่
เออ
มาทีแล้วพรุ่งนี้ก็กลับ
นัทนะคะ
แล้ว
ยัง
ช่วยค่า
ก็กลับ
แดด
กับข้าวเขาไม่เอาแล้วจะช่วยกับข้าวเขา
พี่นัทก็สวัสดีน้องกระท่อม น้องกระท่อมกิน
ไหม
ช่วยกับข้าวอะไรไม่เอา
ข้าวไปมื้อนี้มาเฝ้าแต่พี่ Yupin ได้นี่โอ้ย
แล้วจะมาอะไร
ก็ทำเรื่องจะมาช่วยอะไรเขา
เออทำเรื่องจะมาช่วยอะไรเออ
จะรีบไปไหนก็กลับพร้อมกัน
ช่วยน้องมันหน่อยนะ
อันมากินข้าวบ้านหมู่ค่ะ
แล้วก็ไปพ่อไปโอโปนี่
อืม
อัน
ใช่
ตั้งแต่เป็น creator เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรกินเลย
ไปทางไหน นี่ก็ทำ อายุ
เผลอๆพี่เดินกลับไปน่ะยังไม่ทันหนูหนูไปถึงก่อน
ก็ยังน้อยอยู่จะทำงอนไปได้
งอนอะไรเนี่ย
จะไปงอนอะไร
มันเข้าหู เราอยู่กันไปเถอะเราเป็นคนไม่ดีเราก็ต้อง
งอนอะไร
จะงอนไม่งอนก็อย่ามา
อะไรยังงอน
จะไปใหญ่
ยังงอนอยู่เหรอ
เขาพูดแค่ว่าไม่อยากให้น้ำกันเฉยๆจะไป
ไม่เอาแค่นี้เราอยู่ใครอยู่มันไป
เองก็ไปใหญ่เลยนี่
เดี๋ยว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 ค่ะเดี๋ยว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 
โอ้ยชักกระงอน
โอ
จะมา
้ยเนาะโอ
นะ
น้อยใจอะไรก็พูดแค่นั้น
้ยเนาะจะน้อยใจอะไรเนาะสู
นี่เราก็พูดแค่นั้นอ่ะ มันไม่ได้คิด
ปลอบใจ
ไม่ดีมันก็อยู่คนไม่ดี
คนเจ็บ
แต่อยู่ได้อยู่
พออยู่ได้ไหมพออยู่ได้ไหม
อย่าไปซีเรียส
เอาเงินให้น้องเขา
พออยู่ได้ไหม
เออ
แล้วก็มาเอาอะไรก็ไม่ได้เอาก็ทำเรื่อง
เออ
คนแล้วว่าก้าวไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยไอ้พี่บอกให้เองเอาวางตรงนี้น่ะ เห็นไหม
ทานแล้วสักเมื่อครู่โอ้ยเนาะอันมีแต่สาวๆด้วยน้องกระท่อมเดี๋ยวอดทนสัก
โอ้ยหลับ
โอ้ยมันหกไหมนั่นน่ะยายจี
แป๊บก่อนค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะกลับกันแล้วโอ้ยไอก็ไอจามก็จามมีทุกสารแบบค่ะหนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูก็ทนมาอย่างนั้นเลยค่ะเพื่อชัวเชียนของหนู หนูก็ทนเอา เอามาน้องกระท่อมดื่มกับพี่ Yupin เพื่อนนัดนี่เห็นบ่นี่แกบักใหญ่บักเตบักโตนึงนี่เห็นบ่มืออื่นเฮ็ดงานเด้อนี่มืออื่นเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดแล้วก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อะไรมันนอนโต๊ะนั่นเนี่ย
มาเด้อน้องกระท่อมมากินข้าวน้ำพี่เดี๋ยวพี่สิป้อน
ไปจ่ายอะไรเนี่ย
วันนี้พี่จะป้อนน้องเอง
มะม่วงเยอะม่วงหวานได้ไหมไม่หวานไม่หวาน เอาวางไหนได้หรอทำเกลือสุด
แก้วนี้เพื่อเพอนะคะ
มากิน
เพื่อเธอ
เอารวมกันได้ไหม
อืม
จะได้ไม่ต้องยก
เอาลงตำๆก่อนสิได้อันสะดวกสบายได้แบบนี้ กุ้งนี้ตัวใหญ่จริงๆเลยนะกุ้งนะ
นี่หนูขอทิชชู่หน่อย
เออน่าซื้ออยู่เนาะ
น่าซื้อมากเลย
น่าไปซื้ออยู่ชุบแป้งทอดอร่อยเลยไอเปียลึก
น่าซื้อ
อืม
ทานให้อร่อยนะคะมื้อนี้ไปรับ
ชอบกิน ไอลึกชอบชุบแป้งทอด
อันเย็นนันสำ
ถูกอะ
มันลดอยากไม่
บายดีบ่ค่ะ
มันลด 109 คน
เออลดตั้งมาก
ได้ยินเสียงชัดบ่ ตอนนี้ก็เต็มสติงใครเต็มสติงมันนะคะ
พรุ่งนี้จะวัดพรุ่งนี้ทำงานไม่ได้ที่วันนี้ก็พีทแล้ววะ
อุ้ยตายแล้ว
พรุ่งนี้ก็ไม่ปิดว่าสุ
โอ้
วันเนี้ยก็พีทแล้ววะ
เขาปิด4 โมงเนี่ย
พีทแล้วพรุ่งนี้ก็เลิกส่งประมาณเขาปิดกี่โมง
มันเป็นวันแดง
อันรีบเทแล้วพี่เอาออกไปมันมีชื่อ
พรุ่งนี้
ธรรมดาก็ไม่ทุ่มสองทุ่มนี่หรอเขาโอบ
ของพี่ Yupin นะกินไว้อ่ะพี่เอาไว้
พรุ่งนี้ธรรมดาเนี่ย
ไม่ขวดน้องละมันมีชื่อรีบเอาออกไป
ลำบาก
ลำบากลำบน
โอ้
โอ้ยมีชื่อก็ไม่ได้หรอก
อืม
มันวัดก้าสวีเดนมันเกี่ยวอะไรเมืองไทยพี่ Yupin ถามดิ
อันมันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวทั่วโลก
โอ้
มันจะเกี่ยวอะไรวัดก้าเมืองไทยเมืองนอก
โอเคชัดแจวบ่ค่ะน้องอันน้องกระท่อมชัดแจวบ่บอกให้อันพี่นะ ชัดแจวไหม
ถ้ามันจะห้ามอะไรขนาดนั้นเนาะ
โอ้
โอ้
ยมัน
อันนี้ก็บ้าไปแต่ละคน
เลยมีแต่ปวดหัว
TikTok เนี่ยพี่ใช้เงินเองอยากได้ตังค์ให้ Yupin กูถามดิมึงได้เงินเท่าไหร่
ไล่ก่อน
กูไม่ได้เงินกูได้ความสุขอ่ะเพื่อน
ไล่ก่อนก็
มึงได้เงินจาก
นัด
กูเห็นว่า
TikTok กูจะจ่ายเงินมึงเอง
ที่กูเห็นเขาทำคลิปกันก็คือ
ไหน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 
ปัญญาอ่อน
พูดตามน้องเขาไม่เห็นต้องมาระวังเลยหรอก
เอ อ
ใช่ไหม
ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนนัดสวัสดีค่ะเอวาเอวานี่ตามยุพินทั้งวันเลยวันนี้น่ะ
ทำไมที่ว่าเขาไปต่างประเทศเขาก็ยังวีซ่าตรงนู้นตรงนี้เนาะ
อืมอืม
เออเดี๋ยวพี่กินข้าวเสร็จแล้วพี่สิไปตามบ้านโม
เหนื่อย
เอา
ยูน้องกระท่อม
วอดก้าก็ตั้งไม่ได้อะไรก็ตั้งไม่ได้โอ้ยมึงก็บ้าไปแล้ว
โอ้ย โอเคชัดแจ๋วครับประสันแล้วก็ได้เออ
ท่านเจ้า
โอ้ยเนาะ
Yupin เขาไม่ชอบวอดก้าชอบคุย
โอ้ยทำไมพูดอย่างนั้น
แต่คุยมันไม่ผิดกฎหมายไง
โอ้ตายแล้ว
เออมัน
ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ฟังนะน้องกระท่อมนะเออ
เออน้องก็ทำอย่าฟังนะลูกแม่จี
โอ้ไม่ใช่ลูกลูกนะคะ
เออแม่จีเมามากเลย อืมวอดก้าเหล้าอะไรเงี้ยคงห้ามพูด
เขา
คุยได้อยู่ลูกคุยเอาจัดมาจัดมา
แม่จิโอ้ ย
Yupin เขาไม่เคยนะลูกแต่นัตตีชอบมาก
บอก Yupin เป็นแม่ไม้ป้ายแดง
Yupin เป็นแม่ไม้ป้ายแดงที่ไม่เคยเจอคุย
ข้าวน่ารักอ่ะ
แต่ว่าพี่
โอ้ยเนาะ
Yupin ไอ้พี่สตรีชอบ
เน็ตอันเน็ต
หากเจ้าหมดใจสุดท้ายไอ้ก็เจ็บอืม
นึกว่าเครื่อง วิดีโอนึกว่าเครื่องเสียง
เน็ตอันเน็ต
เนี่ย
หันไปทีเอ้า
หืม
มึงจะเหนื่อยจะชีวิต
ไม่ใช่ ข้าว
สุดท้ายไอ้ก็เจ็บขอบคุณ
ตอนแรก
ไม่เจอ
หลายๆนะคะ
คิดว่าเครื่อง
คุยคุย
โอ้ยจะเสียงยังเป็นเสียงยังพี่น้อง
Yupin ลง
เหนื่อยจะชีวิต
เน็ตอันเน็ต
ทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยกับชีวิตเหลือเกิน
เหนื่อยชีวิต
Yupin ลงทุกวัน
น้องกระท่อมทนฟังเอาเด้อ อย่าว่าพี่ Yupin นะพี่ Yupin ไม่ได้ลามกนะ
อ่ะทุกวันนี้เมาละเมาละเมาเพื่อนพี่ Yupin เมา
อ่ะ
เมาละ
พี่ขึ้นไม่นานหรอกเพราะว่ากลัวมันมีอะไรจะเกิดขึ้น
เออเมาเมาเมา
ค่อยไล่เจ้าก็ปิดก่อนก็ได้ค่อยไล่มันหลังคนเดียว
ทุกวันเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตเถอะเพื่อ
อ๋อ
เขาก็กินเขาจะกินจะคุยกัน
ความสุข ทุกวันน่ะความสุขอยู่ไม่ถึง100 ปีแล้วน้องจ๋า ใช้ชีวิตเลยนะคะคุณ ไม่ถึง100 ปีทุกคนค่ะใช้ชีวิตเลยมีอะไรเอาออกมาเลย อะไรที่มันจะอร่อยอะไรเด่นนะออกมาเลย
อ่ะพี่จะป้อนเร็วพี่จะป้อนน้องเอง
อือหือ น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
มะม่วงมันไม่อร่อยเท่าของพี่อ่ะ
น้อง
ของพี่
มันเป็นลูกๆนะเป็นลูก
กระท่อมน่ารักน้องกระท่อมมีผู้หญิงเยอะแต่ว่าน้องกระท่อมน่ารัก
อันนี้มันช้ำ
ขวัญใจพี่ Yupin
ไม่อร่อย
มันด้าน
เอง
เนี่ยใช่ไหมด้านด้าน
อืม
มันช้ำอืม
ช้ำ
แอบรักหนุ่มรุ่นน้อง
เอาพริกเจียมาจิ้มจ้ะ
น้องก็ต้องคนจังหวัดอะไร
ในกระเป๋าแดงเนี่ยมาจิ้ม
น้องกระท่อมเป็น
มันก็ไม่ได้เปรี้ยว
คนลาวนี่แหละแม่พรแม่พรมาหายายยุพินสองรอบแล้วสวัสดีค่ะ
ของพี่ที่ซื้อมาหวาน
อันนี้ก็คืนโบโดนหรอกค่ะกินข้าวกันซื่อๆค่ะมากินข้าวกับน้องเขาค่ะ วันหยุดแล้วก็น้องเขาทำกับข้าวให้กิน ตั้งแต่เป็นขี้เอียเตอร์เนี่ย ไก่ก็ไม่ปลาก็ไม่ไม่รู้เป็นอะไร
เอาตั้งนี้ไปให้พินหนึ่งอ่ะไอ้
หืม
มาเลี้ยง
อะไรคะอุ้ยไก่อันนั้นหนูไม่กินค่ะไก่ห้าดาวหนูไม่กินไก่ห้าดาว
เดี๋ยว
หนูไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะแต่หนูไม่ชอบไก่ห้าดาวค่ะ
อืมเอากุ้งค่ะกุ้ง
อันนี้กินกุ้งค่ะกุ้ง
กุ้งมันใหญ่ดีได้ตัวนี้ใช้เอง
ผมเข้ามาเมื่อเราผมคือได้ไป ปาเจ เปรกเนาะครับ แม่นไผเนาะ
มันจะได้กินอะไร
แม่นไผเอากุญแจให้เจ้า
มันน่าจะผมนะ
อืม
ไอพินน่าจะผมนะ
อะไรนะ
มันน่าจะผมอ่ะ
อ๋อคนเรามีบุญวาสนามันก็ไม่ได้ผอมง่ายๆเด้อ
ไม่ไม่คือแบบมันไล่โต๊ะมันไม่ค่อยได้กิน
สบายดีครับแม่พรนะคะฮอกเจ้าหมดใจก็บอกว่าสบายดีครับแม่พร
มันไม่ค่อยได้กินไง ไม่มีเวลา
ขอบคุณหลายๆแม่พรเด้อค่ะ
โอ้คนมีบุญวาสนาเนาะ
มาเด้อมากินน้ำกันกับโซเลกันอยู่นี่แหละค่ะ
โอ้ คนมีบุญวาสนาเรื่องของดีไป
อันผู้หญิงโสด
แย่หนักยิ่งกว่าน้อยกูอีก
ผู้หญิงโสดเขาก็อยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ
กูอยู่กับน้อยกูมีความสุขกว่านี้อีก
ฮะอะไรนะน้องจี
เปล่า เปล่าบอกว่าโอ้ยพี่ Yupin สวยหลายเนาะกินกุ้งกินกุ้ง อย่ากินไก่
แล้วพรุ่งนี้ทำอะไรทำ
ไม่ไก่
ไก่มันจะเป็นเก้า
เหนียวนะ
ไหนไหนพี่ไม่ชอบไอ้
เลย
แต่ได้
ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ได้เป็นโรคเกาต์แต่ว่าไก่ย่างพี่ไม่กินมันเค็มพี่กินไก่ต้ม
อู้หยุดทุกวันศุกร์ ศุกร์ แต่ได้ตอนเช้า
อ่า
โอ้ก็กินไก่ต้มอืม
ที่ไหนที่ร้านรถป่ะ
อืม
อืม
ร้านรถแต่ได้ทุกวันอ่ะ
อืม แม่พรมาเด้อมากินข้าวน้ำยา
ทุกวัน วันละ 4 ชั่วโมง
Yupin ค่ะ
ก็ดีอ่ะ
ดี
อืม
ไม่มีอะไรเลย
วันนี้ไม่ได้ไปหาใครเลย
แล้วอู้ทำไม่
ของขึ้นวันนี้มีกำลังใจ
ถึง สี่ด้วยไปประมาณเกือบ8 โมง11
อืม
โมงก็เสร็จ
อืม
ไปวาง
พี่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะน้องกระท่อม
อืม
เดี๋ยวขอกอดแทนขอบคุณได้ไหมคะ
ไอ้อู้ทำงานไอ้ดูแลคนแก่บริษัทอะไร
อะไรพี่โอ
ขอกอดน้องแทนการขอบคุณได้ไหมเอ
เออดีอยู่ดีอยู่ เพราะว่าไอ้บริษัทของไอ้เหมียวอะนะ
่ย
แอทเทนโด
เขาปิดหมดแล้ว
เจ๊งหมดแล้วมาย้ายมาบริษัทอู้หมดแล้ว
รับพี่ยุ้ย น้องจี
อืมที่ชงที่ชงที่ชาออกหมดนะโอปอ
น้องจี
ไปอยู่ไหนที่ชาไปอยู่ไหน
อยู่บ้าน
จะเอาอะไร
นี่ค่ะ
ไม่จะเอา
เล่นไพ่เลยอยู่บ้าน
ผักมีแล้วผักมีแล้ว
พักนี้เอาพักนี้นะ
เราไม่ทำต่อเหรอ
ไม่ทำ
ผมมามือแรกผมได้ประเจแปลกนะครับ
นางบอกว่าเขาส่งนางไป
อ่ะเอาไว้ตรงไหน
เออแปลกเนาะ
กินไปเองกินหน้า
แสดงว่านางไม่ยอมออก
อืม
เหมือนพี่เหมียว
ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาไปเลยค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว
นางยอมออกยอมออกแต่นางไม่ยอมเดินทาง
พี่จะไปตามนะคะ
นางไม่ยอมออก
สาวตุ้มจุ๊บจุ๊บสาวตุ้มกูก่อน
เหมือนพี่เหมียวอะเขาส่งไปอยู่บ้าน
สาวตุ้มค่อยก่อนสาวตุ้มสาวตุ้ม
คนแก่อยู่ตรงเอลิสบอย
สาวตุ้ม แก้วนี้เพื่อเธอนะสาวตุ้ม
ตอนแล้วเขาพอหมดงานตรงนี้เขาให้ไปสต็อกโฮล์มนะ
สาวตุ้มมาเด้อ
ไม่
ก็ไม่ยอมออกอ่ะ
นางจะไปตะโคมนางก็เลยไม่เอา
สาวตุ้มสวัสดีสาวสา
ก็ไม่ยอมออกอ่ะพวกที่เขาออกเขาก็มาบริษัทอู้หมดนะ
ว จอบแต่หึ่งบ่ปากหุ้ยมาหาจอบหลอย
พวกนี้พวกไม่ยอมออกก็คือว่า
คอยหยอกอันผู้บ่าวเจ้าเด้อ
จะรอเอาเงินไอ้นั่น
มัน
จะ
ผู้บ่าวลูก
สามแสน
รอเอาเงินตกงานเงินตก
น้องเจ้าอย่าเครียดเด้อคอยหยอกซื่อๆ
แต่พี่ว่ายอมออกดีกว่าแล้วหางานใหม่
อ้าวแล้วไหน
ค่อยรู้อ้ยู
อันนี น้องจะโดน่ส่งไปตะโคม
วันนี้ยาย Yupin กินอะไร
คุยกันอยู่
จำบ่ได้อีหลีครับพี่ยุ
เขาไปเล่นไพ่อยู่
พี่
แต่
พิน
เหมียวก็ได้ไปแล้ว
ถ้าเป็นพี่ออกนะ
เอ๊ะบ่แม่นมาโดนละติค่ะอันน้อง
มาพอล่ามากิน
ฟังนะมัน
ฮักเจ้าหมดใจ
อยู่นี่กี่ชั่วโมงแล้ว
ปิดให้นะปิดให้ป้าหน่อยลูกเสียงเพลงเข้าลูก
กินอะไร
โอ้ยเนาะ
ไปกินอะไร
ผู้ใดผู้บ่าว
หิวข้าวไหมลูก
ใดสีมาผู้บ่าว
ไปกินอะไร
อยู่นี่กี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
อยู่นี่กี่ชั่วโมงแล้ว
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไร
เขาเป็นหวัด
เขาเป็นหวัดเหรอแล้วเป็นอะไรทีนี้
อืม
อืม มาเด้อสาวตุ้มนี่นะอันนี้น้องอู้หวัดดีหวัดดีไอ้เพื่อไอ้สาวตุ้มเพื่อนน้าหน่อย
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะน้องโอปอสวัสดีสาวตุ้มหน่อยสาวตุ้มน่ารัก สิเอิญแล้วมาเมาน้ำจากมืออยู่นี่เอาน้องจีสวัสดีสาวตุ้มเพื่อนพี่หน่อยอันคนนี้สีบรอดแล้วค่ะเมื่อนี้ค่ะอาสิตก
เมา
เอาเพื่อนบายเพื่อนบายสวัสดีสาวตุ้มหน่อย
สวัสดีจ้ามากินน้ำม่วงด้วยกันเด้อจ้า
อิ่มแล้ว
มาเด้อ
ก็อร่อยนะพี่ปอนมะม่วง
อืม
ก็อร่อยนะ
อัน
โลละ 19 โลละ 20 ตีไป
อันผู้ใดฮักเจ้าหมดใจ อ่ะอีหยังก็สาวตุ้มสวัสดีค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติ
อันเนี้ยโอเค
อีหลีสาวตุ้ม
ฮะ อัน
อันนี้หวานอยู่
สาวตุ้มจ้าเราเป็นคนจริงใจได้สาวตุ้มอย่าไปต่อแย่กับเราเด้
เอออันนานๆไม่ธรรมดา
แกเป็นคนจริงใจนะคะใจเด็ด แซ่บบ่
ใครไม่เด็ดเท่าพี่เจียวเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านละ
กินเมื่อไหร่
ดีกว่า
โอ้ปอยอิ่มแล้วกลับบ้าน
อยากเจอคน
เห็นไหมชวนละชวนละงอแงละเริ่มงอแงละ
มาเด้ว่าซั่น สวัสดีค่ะขอบคุณที่ให้
ไม่ใช่เรื่องละ
ถ้ามาอย่างเงี้ยมันไม่สนุกอ่ะ
เกียรติ ขอบคุณเด้อสาวตุ้มมื้อนี้ก็ไปอยู่น้ำยาย
ไม่ใช่เรื่องละไม่ใช่เรื่องละ
อันอยู่น้ำยายเบิดตั้งโดนสาวตุ้มก็ได้อันยายก็เล่นหน้าเล่นหลังอัน
ไงมันอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสนุกนะพี่บ่าย
ปวดหัว
กับข้าวเต็มบ้านแต่ไม่มีใครอุ่นให้กิน
มันถึงเวลาของเราอ่ะ
น้องเขาอุ่นกับข้าวให้กิน
ที่เราจะเว่ากันคุยกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าใช่
อยู่บ้านติดกันค่ะอันนี้แม่ไม้เบิดนี่หนึ่งสองสาม
ถ้าขยับเยอะ
โอ้กูผัวร้อยคนละ
สี่
ปวดสมอง
อันพูดให้น้องตุ้มฟังซิว่า
เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลย
ผัวกี่คนแล้วพี่จี้
อ๋อ
ไปไหนก็อย่างนี้เลย
ผัวพี่น่ะเป็นคนที่ 99
ไปงานไหนงานไหนก็เนี่ย
งานมันเกิดเป็นได้เก่ง
เออ
ได้ยินว่าสาวตุ้ม อยากเจอคนเมาเด้ว่าซั่นโอ้ยสาวตุ้มนี่ก็บ่แม่นเสียงเปียดบึบ
ไปอย่าง
เสียงแล้วเปิดวินว่าซั่นนี่โอ้ยสนั่นหวั่นไหวเนาะสาวตุ้มเนาะป๊อกเลย
ไม่รู้ขวาง
ชอบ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 
ชอบไหม ชอบหนูไหม
มึงเป็นบ้ามึงไม่ต้องเอาแล้วหัวหน้าโรงงานนะมึงหาเอาเงี้ยแล้วกัน
ชอบมะชอบมะชอบมะ
Yupin กูจะหารถ้ามึงโปรโมชั่นมึงได้เดือนละกี่พันกูจ่ายให้มึงเองที่ผาย
กูไม่เอาหรอก
ไร้สาระ
กูรวยแล้ว
โอ้ยรวยกระจอกถ้าคนรวยเขาไม่มาเล่นเราแบบเนี้ยนี่กูรวยแท้
อืม
ไร้สาระที่ผาย
อืม
มาเล่นไลน์เล่นคุกควยเลยปวดหัวกินเหล้ากินข้าวเล่นอยู่นั่นแหละ
ทนเอาเด้อสาวตุ้มเด้อ
อยู่ โอ้ยอยู่เมืองนอกอะโอ้ย
ให้อภัยนางหน่อย
ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยอะไรไร้สาระอปัญญาอ่อนน่ะ อยู่เมืองนอกมันนั่งเล่นสาวตุ้มสาวขี้สาวหาเลย
อ๋อบ้าไปแล้วสาวตุ้ม
เออเราต้องให้เกียรติกันนะพี่ Yupin มากินเลี้ยงถ้าหนูไม่ต้องรันแล้วคำเนี้ย
อืม
มันไร้สาระเอาบอกตรงนะกินก็คือกิน
ไหน
มาลงมาไร้ถามได้ประโยชน์อะไรเราทำงานเดือนละเป็นแสน เอา3,000น่ะนะ
ไม่เอาก็ได้0 บาทก็ได้
บางทีมันก็ได้หลาย
อืม
แล้วแต่ถ้าดังก็ได้
ใช่ไหม
มาเด้อสาวตุ้ม
หลาย ถ้ามีคนเข้า
เป็นหยังจัวหยอกไห้ทนมาเด้อนี่สาวตุ้มคำนี้เพื่อเธอนะสาวตุ้ม
เยอะก็ได้เยอะ ไม่ต้องเข้าเป็นล้านสองล้านเนี่ยก็ได้เยอะแล้วแต่
น้องกระท่อมกับมาสองรอบแล้วมื้อนี้น้องกระท่อมกับมาอยู่
ถ้าคนเข้าเยอะก็ได้เยอะแต่ว่ามัน
ขอบคุณในไลน์เด้อค่ะเด้อ
แต่มันก็จะไปเจ้าไร่อะไรกัน
รักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บนะสาวตุ้มจุ๊บจุ๊บเด้อ
เนี่ย ก็ไหนขนาดนี้ได้ตังค์
ผู้ใดยังอยู่บ่เนาะ
ถ้าคนตา
เลยเหรอ
อันอีหยังก็เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
มมาก ไม่ถ้าคนตามเยอะเขาก็จะได้เงินเยอะ
ก่อนเลยพักก่อนเลยกูเล่นเล่น
หากเจ้าหมดใจสุดท้ายไอ้ก็เจ็บ
TikTok เข้ามาดู กูจ่ายตังค์ให้ฟรีใครเข้ามา
สกุล
โอ้ลูกสาวไม่ได้หุงข้าวเหรอ
TikTok ชื่อพี่สจี ได้เงินคนละประมาณ 5,000เด้อ
หุง ก้อนมันจะกินตัวเล็ก
โอ้ยอย่าพูดดังหลาย
รู้อยู่
พี่พูดกับเพื่อนพี่อยู่นี่
หาข้าวให้ลูกกินก่อน
เพื่อนพี่อุตส่าห์มาแต่สวิตเซอร์แลนด์หมุน
มันปวดหัว
เออ
15แล้ว
มาหาพี่ทั้งวันเลย น้องสาวตุ้มเนาะ ถ้ามาบ้านพี่ก็ไม่ต้องเจ็บนะคะหากเจ้าหมดใจสุดท้ายไอ้ก็เจ็บมาหาพี่ Yupin ไม่มีเจ็บค่ะมีแต่ความสุขค่ะ มีแต่ความสุขใช่ไหมน้องโอปออ้าวโอปอไอชนแก้วกับ สาวตุ้มเพื่อนพี่หน่อยน้องโอปอคนสวยของเรา
จนแม่เมื่อวัน
ชนแม่นทุกวัน
จนแม่เมื่อวัน
มาฮักสาวตุ้มบ่มีเจ็บแมนเนาะสาวตุ้มเนาะมาแถวนี้ไม่มีเจ็บ
วัดก้าเหมือนกันวัดก้ากับพี่จีเนี่ยแหละมาชนแก้ววัดก้า
ปวดหัว กินแม่ดีกว่า
วัด
ไงมันมาให้กินมา
มาชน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 นี่เอามาใส่นี่แล้วเดี๋ยว
เลย
มาสาวตุ้ม
ไม่เมาไม่เลิก
อืม
กินแม่ไม่เมา
พูดอะไรนะ โมข่อยนี่ล่ะสาวตุ้มไว้คบกันมา 30 ปีแล้ว
แย่ โดยเฉพาะสามวัน
อืม
อะไรมัน
สิถิ่มนั่งกระถิ่มบ่ได้บ้านนี่อยู่น้ำกันนี่ล่ะอืมอืม
กูอยู่กันร้อย
อืม
ด่ากันหอมปั้มกัน
อืม
กูก็สนุกโอ้ยเสียงตายมา
อืม บ่มีหยัง
อะไร
แม่
เมาอย่างเดียว
เลยเบียร์นี่ไอ้นี่มันแม่แป้ง
คันบ่เมาก็พอเว้าได้อยู่
ถ้าเป็นที่เป็นต่อไปจะรู้ว่ามากูไม่มาแล
มักเดียวใจ้เดียวครับว่าซั่นโอ้ยอย่าหายไรบักลา
ว
หลุด
มาเด้อมากินข้าวนำพี่ Yupin แม่น้องเสียบ่นั่นน่ะ
ตัดก็พูด
มาเด้อมาเด้อ
มันโกรธกัน
อย่าสูมาใหายใส่เอื้อยเอื้อยสิอันผ้ามวนบักลาเร็ว
เจ็บไปมาใจญี่ปุ่น เอาไปเจ็บไปญี่ปุ่น
มักแล้วเจ็บก็มักโลดแมน
ไม่ค่อย
รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเด้
มันมีหลายระบบ
อู้ไปปิดประตู อู้ปิดประตู
ไม่ให้เปิดเพลงแต่ร้องเพลงได้
เอาร้องได้แต่ไม่มีไม่ใช่ร้องคนอื่นแต่ว่าร้องดิบๆร้องในดอกได้อยู่
อ๋อ
ถ้าจะไปงานไปการนะไม่ให้เขาเปิดมันก็ไม่ใช่
อืม
อ๋อ
มันไม่ได้
เอามา
มีดิบมีสุกด้วยมีดิบมีสุกด้วย
หรอใช่
ได้
อืม
เข้าใจ
อืม
ไอพี่ Yupin ก็ร้องเพลงเก่ง
ไหน
แกเป็น
สาวตุ้มเจ้ามวนอยู่นอกจอเด้อ
อันนี้มีอีกแบบหนึ่งอันนี้แบบหนึ่ง
น้องทิพย์น้องทิพย์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะน้องทิพย์น้องทิพย์ดูกับข้าวสาวๆเอาสวัสดีน้องทิพย์เพื่อนพี่ Yupin หน่อยมาจากเบลเยียม
แกเป็นแบบ
ยกมือยกมือ
แกเป็นแบบว่า
โอปอสวัสดีพี่ทิพย์หน่อยสวัสดีพี่ทิพย์หน่อยโอปอคนสวย
สาวนาถังแหวก
ฝากความคิดถึงท่านทูตกาญจนาด้วยนะคะที่เบลเยียม
พี่เบลเยียมใช่ไหมอ้าวท่านไปอยู่เบลเยียมแล้วเหรอไอ้เพื่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะท่านย้ายไปเบลเยียมแล้วค่ะ
โอ้ มาแล้วคุณพี่ Yupin โอ้โหคิดถึงนะคิดถึง คิดถึงครึ่งบาทสวัสดีค่ะยังไม่ได้ใส่ไอ้เสื้อเกาะให้ใครเลยค่ะครึ่งบาทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานานหรือยังคะ
เพื่อเกาะ
สวัสดีค่ะ
เสียงสายมา
มีแต่กงแต่กออีก
สจีบอกน้องกระท่อมไปสิ พี่เป็นนักร้อง
ใครมี
น้องเขาเป็นนักดนตรีนะ
อ๋อเหรอ
เออน้องเขาเป็นนักดนตรีนะพี่เป็นนักร้องนะเขาไม่รู้แต่พี่ไม่บอกหรอกว่าพี่เป็นนักร้อง
มีคนหนึ่งตายแค่
อ๋อเหรอ
ใช่
มีคนหนึ่งตายแค่ไม่ได้อยู่
เขาไม่รู้หรอกว่าพี่เป็น นักร้อง
ไม่ได้อยู่แล้วก็
เขาไม่รู้ว่าพี่เป็นคนแต่งเพลงพูดเหรอ คน อันน้องทิพย์วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
อืม
ครึ่งบาทมาเด้อมากินข้าวกับพี่ Yupin คุณครึ่งบาทค่ะมาเด้อ
หลายครึ่งบาทยังมี
<laughs> มี
นึกว่าจะมีแถวนี้ นะว่าจะมีแค่แถวนี้มันยังมีแถว
ไอ้
เดี๋ยวจะเปิดกล้องให้โย
นี่ นี่หลงอ่ะให้หนู เป็นพยาน แกเป็นนักร้อง
นึกว่าจะมีแค่แถวนี้ยังมีแถวนี้
แกเป็นนักร้อง คนแต่งเพลงตอนไหน
โอ้ย
สาจี
ขี้เยี่ยวแตกขี้เยี่ยวแตก
มึง
แม่ จะบ้าตาย ไม่บ้าก็อยู่ไม่ได้
อันอย่าถือสา อย่าถือสาเพื่อนพี่เด้อมันก็บ้าๆบอๆอย่างนี้แหละแต่ว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่มาเหยียบแผ่นดินนี้ ไปหาใครก็ไม่มีใครเอามัน
บ้าคนละแบบ
ไม่มันไปที่ไหนก็ไม่มีใครเอามันมีแต่เราเอามันเนาะอุ้ยทำไมมันร้อนแค่ยายบ่ายตรงนี้น่ะ
เขาไม่ได้เปิดอันนี้นะเปิดอันนี้
ฮะ
เปิดบ่อยอ่ะ
เปิดให้หนูหน่อย
ไหน วายมันทำงาน
ฮะ
เออใช่เนาะพี่ปออู้ก็ไม่ร้อนนะ
น้ำมันทำงาน
อู้ก็ไม่ได้ว่าอู้ก็ว่าไม่ได้ร้อนอะไรนะ
โอ้ย
Why not seven
ก็ใส่เสียไปออกโชกเสียแขนยาวออกไปไหล
เออใช่เออ
ก็มันถอดให้ฉันเนาะ
แล้วก็บอกร้อนตัวเองใส่เสื้อแขนยาวตาย
เนาะ
เออ
คนงามเนาะมันจะมาใส่เสียทับมันก็ไม่เข้า
แล้ว
โอ้ย
ท่า
ตายแล้ว
โอ้ยไม่มีใครดูแลฉันเลย
มันก็ใส่เสีย
เออ ไหนไม่ใช่
แล้วโชว์เนื้อหนังมังสามันเหรอ
ตอนมา อุ้ยเดี๋ยวนะคะทำไมไอ้คอมเมนต์หนูไม่เล่น เดี๋ยวนะเพื่อนๆคอมเมนต์หนูไม่เล่นทำยังไงเนาะนี่
โอ้ แม่เนาะ
เดี๋ยวนะคะคอมเมนต์หนูไม่เล่นอย่าพึ่งนะคะ
เป็นยังไงคอมเมนต์
กดหนึ่งกดหนึ่งใครอยู่กดหนึ่ง
ใครอยู่กดหนึ่งใครไม่อยู่กดสอง
เอา ต้องเอาอย่างนั้น
เดี๋ยวค่ะขออนุญาตเปิดใหม่นะคะน้องทิพย์ทำยังไงคอมเมนต์พี่ไม่แหล่นแสดงว่ามันตกใจเนาะ
ต้องใส่ตกใจเขาลอกกันนี่แหละ
โอ้ยคอมเมนต์พี่ไม่แหล่นคอมเมนต์พี่ไม่แหล่น
ตกใจพี่จีขี่ไล่
อืม
ต้องใส่ยังไง
จี ยายป้ายได้น้ำไหม
ได้แล้วนี่ได้ใบบีมเนี่ย
อุ้ย กดผิดค่ะกดผิด
พี่จีกลับบ้านแล้วเนี่ยเพราะว่าพี่จีไม่
เดี๋ยวค่อยกลับมาเติม
มีกาวใส่ฟันฟันหลอก